สวัสดีค่ะ อาทิตยานาชา ม หกทับหนึ่งเลขที่สิบแปด ชื่อเล่นชื่อจอย เราเป็นคนชอบเดิน ก็บอกแล้วเป็นคนชอบเดิน ชอบเดินมาเข้าห้องน้ำแต่อยู่ตึกห้าแต่มาเข้าสวนวิทย์ หยุดไป บางครั้งเราก็เดินไปซื้อน้ำแต่เราเรียนตึกห้ามาซื้อน้ำสวนวิทย์ โคตรไกลเราก็เลยวิ่ง บางครั้ง เราก็ชอบเดินไปกลับ
ซอมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่
ก็บอกแล้วว่าเราเป็นคนชอบเดิน รอบโรงเรียนเราก็เดินมาแล้ว
ฉันเดินทางมาสุดหนทาง เพื่อมาพบแค่ความว่างเปล่า เพิ่งรู้ว่าในแสงดาว
เราเป็นคนที่ชอบเดิน พอๆกับเป็นคนที่ชอบเธอ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。